ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อยากจะถามคำถามง่ายๆกับเพื่อนๆสักข้อหนึ่ง คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณถูกขีดเขียนไว้แล้ว เหมือนมีเส้นทางบางอย่างที่เราต้องเดินตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือในทางกลับกัน คุณเชื่อว่าทุกย่างก้าว ทุกการตัดสินใจ คือพู่กันที่แต่งแต้มชะตาชีวิตของเราเอง คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่นักปราชญ์และผู้คนครุ่นคิดกันมานับพันปี ในวัฒนธรรมจีนเองก็มีสองแนวคิดที่เปรียบเสมือนหยินกับหยางในเรื่องนี้ แนวคิดแรกคือ เทียนมิ่ง หรือที่พวกเราคุ้นเคยกันในชื่อฟ้าลิขิต มันคือพลังของสวรรค์ คือกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะต้านทานได้ เหมือนฤดูกาลที่ต้องผันเปลี่ยน ดวงดาวที่ต้องโคจรไปตามวิถีของมัน ส่วนอีกแนวคิดหนึ่งคือเรินติ้ง ซึ่งให้ความสำคัญกับการตัดสินใจของมนุษย์ ปรัชญาที่เชื่อว่า แม้ฟ้าจะลิขิต แต่คนก็สามารถกำหนดชะตาของตนเองได้ด้วยสติปัญญา ความพยายาม และการเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาสำรวจสองแนวคิดนี้ ผ่านชีวิตของบุรุษผู้หนึ่งที่ถูกตราหน้าในประวัติศาสตร์ว่าจักรพรรดิผู้โง่เขลาที่ทำให้แผ่นดินล่มสลาย ชายผู้เกิดมาบนกองมรดกแห่งวีรบุรุษ แต่กลับเป็นผู้ปิดฉากตำนานอันยิ่งใหญ่นั้นด้วยมือของตนเอง เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ของฟ้าลิขิตที่ไม่อาจหลีกหนี หรือเป็นโศกนาฏกรรมจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด เรากำลังจะพูดถึงพระเจ้าเล่าเสี้ยน โอรสแห่งเล่าปี่ จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งจ๊กก๊ก หลายคนเมื่อได้ยินชื่อนี้อาจจะนึกถึงภาพของคนอ่อนแอ ไม่เอาไหน หลงเชื่อคำยุยงของขันที จนอาณาจักรที่บิดาและเหล่าขุนศึกผู้กล้าหาญสร้างมากับมือต้องพังพินาศลง แต่ในวันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนวางภาพจำเหล่านั้นลงก่อน แล้วลองมองลึกลงไปในเรื่องราวของเขาอีกครั้ง บางทีใต้หน้ากากของความเขลาอาจมีปัญญาแห่งการเอาตัวรอดที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ก็เป็นได้